น้อง
สบายดีจ้าปะลุง
น้องกระทิงกันน้อง
น้องปติงพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดอันต้มเป็ดลาบเป็ดเด้อพี่น้อง
เออเอา ลาบเป็ดเนาะ
แม่นแล้วก็เป็น ผักกินกับ
ข่าเป็ดข่าไก่สู่กินจ้าสิลาบเป็ดลาบไก่สิเด้อ
แม่น
อืม
อันหมู่
เว้าดังๆเสียงดังฟังชัด
หมู่พอวันมาก็เลยสิเฮ็ดลาบเป็ดลาบเป็ดแล้วก็เฮ็ดเลือดแป้งพี่น้องเอ้ย
มีเลือดแป้งอีกบ่นี่บ่
แม่น
โอ้มันดินมีแล้วบ่
โอ้ ทางผู้หนังทางผู้พวันก็
อืม
พอดียังมันมีเลย
ซอยเด้อเจ้าเด้อ
เออขอสิช่วยเนาะ
แม่ครัวคนใหม่เขาเด้อพี่น้อง
ลวกเอาเด้อพี่น้องลวกแม่น
สบายดีจ้า เอฟซีทุกคน เอาให้เราซอย ปลาเราเฮ็ดเป็นก็เลือดแป้งบ่
จัดแป้ง
เลือดแล้วคือใสแต่บนมันก็สิเป็น
จ้ะ
น้ำปลาน้ำปลาลาย
ได้
น้ำปลาหลายมั้ย
ปลาร้ายกูเดือด
น้ำปลาหลายกว่าเลือด
เลือดบ่ได้ลายเพราะว่าตัดในคอมัน
ใสจึง อ่าเราปาด
ปาดปาดคอ
บ่เป็นคือนางอ้นบ่
น้ำปลาแล้วเลือดได้มันเลือดได้เลยคือว่าน้ำปลาคุณนา
บ่
แม่นจะว่า
เอออันนั้นแหละเฮาบ่แม่นคอเลือดเนาะ เนาะพอทิ้งเนาะ ลาบไปเนาะ อันนี้อันอันนั้นซอยไว้ให้ลูกสาวแน่เนี่ย
สุกอยู่บ่
สุกได้แล้ว เอาเอาเกินนี่
ต้มสลับเนาะมันจังบ่ได้ยาก
นะ ถ่ายรถลูก เอามาอีกเคียง เห็ดคลิปเลยเด้อ เห็ดคลิปแน่เนาะ เอาซอยซอยมีดเอาท้อง
หืม
มีดเอาได้ท้อง
มี
มีดนี่ก็เสียหมด
บัดนี้แม่น้อยก็สิเอาขนมลงเด้อพี่น้องให้มันนัว
เรายังบ่ได้ใส่มาหยังเลยอันนี้ฮะ
แม่นต้มมา
ต้มละล่าอยู่เบิ่งกว่านี่ป้าคอยสิเอาใส่ขนมก่อนเนาะพี่น้องทุกคนเนาะมันมันเลยนี่
มันมันพี่น้องไอ้เป็ด แม่น ใส่เป็นนัวลงไปพี่น้องขนอเป็นนัว
ใส่ผงนัวลงไปเด้อทุกคนเด้อ
แม่น
ป้าเป็นตา
คือเจ้าได้ค่ะ
แล้วก็เป็นต้มพี่น้อง
แซ่บ คืออยู่บ่
ไปขายคือเจ้าไปนะ
ซื้อ เฮาบ่ได้
คือบ่
ซอยพี่น้องเอ้ยซอยแล้วก็สิลาบ
หากินเพิ่นก็ เอาไปใส่แล้วบ่ได้คนเข้าเลย ในใส่แหละ วันกับหัวลูกเก่า
<laughs>
ใส่แล้วใส่แล้ว
อ่าในใส่ทองใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เกลือเกีย
ย่างได้เกลือกะ
ใส่แล้วบ่
อิหยัง
เออใส่แล้ว
ไหน
ใส่แล้ว เออไปนั่งอยู่คุณมันเย็นเนาะ
อยู่มันแดดสองมันเริ่มแดงอะ
แดดซ้องอยู่ในนี่นะ
มันสีแรงมันก็เลยแดดสอง
โอ้เป็นตาแซ่บอะไร เอาเขากินเขาหลายอยู่บอกพวัน นั่น เขากินอยู่ดอกเนาะแต่ก็บ่ได้ เล่นเขาหลายดอกเนาะ นี่ได้หัวใจมันเนี่ย ซอยใส่
จักปีแล้วผู้หน่อยจ้ะ
อัน อันนี้ว่าผู้นี้เลยว่าลูกสิบเจ็ดปีผู้ มีลูกสาวคนเดียวอันนี้หัน นางทองเนี่ยคอยเอามาเลี้ยง
เออ
เนี่ยลูกเลี้ยงคอยคนนี้
เออ
เลี้ยงเพิ่นสี่ปีนี่อะไร เออ ตั้งแต่เรายังไม่ได้หูจักหยังหัวหยองท้องพุ่งเหาเต็มหัวคอยเอามา มาคัดชีวิตสวีวันเอาอะไรแบบซี่ซะ แม่นบ่ทอง
แม่น
เพิ่นถามเด้อพี่น้องเด้อเนาะทองเนาะ
โดย
อันนั้นเพิ่นถามว่านางทองอันแม่นไผ แม่นลูกสาวบ่แม่นลูกสาวลูกเลี้ยง ลูกเอามาเลี้ยง ลูกหักว่าซี่ซะ
อ่า
เนาะ
เออ
เอาก็เอาก็หักแพงสามลูกแล้วเขาเลี้ยงมาสามสี่ปี แม่นบ่เนาะเขาเลี้ยงเขา
แม่นเออ
เอาสี่ปีนี่เนาะทองสี่ห้าปีเลยเนาะ
อืม
สี่ห้าแล้วอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็ เถิงเติบนะ
เออ
หิวเข่าวบ่ทอง หิวแล้วก็ทานนี่แล้วกินลาบเป็ดน้ำกันลูก ลาบเป็ดลาบไก่แล้วแล้วกัน กินเออเอานั่งกันนำกันเนาะเออพอก่อนหยุดก่อน
บัดนี้ไม่นอนแล้วก็สิเริ่มลาบเลยจ้าพี่น้อง
เริ่มลาบเลยเด้อจ้าทุกคนเด้อเขาซอยเรียบร้อยมาเลย
เริ่มลาบเลย
ซีนเป็ด เห็ดคนละสูตรเด้ กับคุณเจ้า ไม่เป็นคอยกระขัวได้ไปผักผักพริกๆแล้วก็ขัวนะ
เออ
เห็ดคนละสูตรกันเนาะ ใส่มะนาวเนาะมันจะหอมเนาะ
ใส่หัวสิงไข่พี่น้อง
ผักกะผักกระเดากระโดเนี่ย
สิเริ่มลาบเลยจ้าคนเลยพี่น้อง
ลาบเป็ด สูตรแม่น้อยแฟมิลี่เองเด้อพี่น้องเด้
ข้าวคั่ว มะเขือใส่เรียบร้อย
อ ข้าวคั่วเผ็ดป่นหัวสิงไคผงนัว
แม่น
มะนาว น้ำปลาแดก
แม่น คนเรียบร้อยแล้วจังซีมเลยพี่น้อง
ถ้าเยื่องมันเห็นคนทอง
เดี๋ยวเด้อ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ใช่หรือบ่
แซ่บแล้ว
โอเคเลยเนาะ
โอเค
อืมชิมกันเรียบร้อยพี่น้อง
เผ็ดอยู่บ่เนี่ย อ่าเผ็ดอะไรเนาะ
เผ็ดเทนโซมันคือสิเผ็ดเองเนาะ
ปลาเนี่ยเนาะนิดหนึ่งเนาะ
บัดนี้ก็สิ
เอา
ตักกันเลยจ้านี่
สามจาน เอาพักเข่าคนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
โอ้
ผักกระเดาเฮากัน
จองไม่นะ ใส่เลยตองหมกนะเอาเด้
มีผักกินกับก็ครบเรียบร้อยพี่น้อง
ตองไม่พุ่น
เดี๋ยวก็จัดของกินพี่น้องน้ำสดน้ำหยังก็
มามาเออ เผ็ดสามถ้วยเนาะ
แม่นสามถ้วยพาเฮ็ดสองพาเด้อพี่น้อง
น้ำมันเพิ่ม หมดแล้วเขาจะเพิ่มใหม่
แม่น
เออนั่นนี่ซะมันจะขับ นะ เขาก่อนเลย โอเค นี่ให้เขาเนี่ย มันจังเผื่อบางอย่างลูกผู้ชายกินเขากินถ้วยน้อยก็ได้
แม่น
ท้องหิวเข่าบ่ลูก
หิว
อืม ทั้งคนก็ถามเข่าเรือบนเช้าทั้งนั้นก็แขกมา ทางนี้นี่ก็แขกมาว่ะแขกมาเรือเฮือนมันต้องมาถามหาข่อยว่า <laughs> ก็คงสองหลังคาเฮือนดัน มีหยังกับขอกันน่ะนะบ่แม่นว่า โอเคแล้วนะ ยายและบ่วงและอิหยังของบ่
ได้เรียบร้อยแล้ว
พอดีแล้ว
เดี๋ยวไปเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มาท้อง ตักเอามาเด้อท้องเด้อ
ไปเลย เฮ้ยนะพี่พี่น้องเอ้ย
มาเคลียร์พื้นที่เด้อจ้าเคลียร์พื้นที่ มึงเอาไม่แขกเข่าไปไหมอะไรตายลาบเป็ดนำกันเนี่ยคือว่าอะไรตรงเอาตรงคนมันเขา ร้านออกไป
ไอ้คือว่าเห็นไอติมแหลนเมื่ออยู่
โอ้ย
ไอติมมันแหลนเมื่ออะไร
อยากกินเย็นๆอยากกินร้อนๆก็กินต้มเป็ดนี่ก็ได้
แล้วมันปรุงไว้เนาะ
อืม
แต่ว่าอันไม่พ่ายมันหามด้วยไม่พ่าย
โอ้ ใส่สัญญาณมันบ่มี
เอาเด้อพอทิ้งฮ้อนได้
พ่ายมันหามเลยพ่ายมาพี่เด้อไม่พ่ายมันเลย
โยกพอเนียงเลย
มาเลือกตั้งเลือกตั้งไง
ลาบทำได้กินทำนี่เด้อลาบเด้
พอแล้ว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 
อ
บอกสิมันน้อย
เด้อเอา
กล้องไปให้ดี
ไปหน่อย
นี่
เสือ
จานห้อง
มือน่ะไปคลิปไปหน่อยเด้อ มือนี่ไก่สองตัว
เจ้าหน้าใจสิมาเอา
เดินพอตื้อต้องพอตื้อ
เพื่อนไปเพื่อนพอตื้อวะ แล้วเอาเข่า เออไปไม่แขก้
โอ How are you?
เลือกตั้งเลือกตั้งเลือกตั้ง
โอเคบัดนี้
นั่งอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้องอยู่ทางนั้นก็มัน
อยู่ไสอยู่ไสนี่
พักเด้อพักเอามาไม่พักอีก
กระแดด นี่กะผ้าหนึ่งกันก็เป็นผ้าของเฮาเด้อพี่น้อง
ตาของหุง ตามาหุงเด้อเชียวหน่อยเด้อ
โหเลยมันมืด
อืมนี่
เห็ดสองพาเด้อจ้าทุกคนเด้ออันนี้ก็พอ อันนั้นพอเสี่ยวเพิ่นมายามพี่น้องไอ้พอทิ้งพอตื้อ
อ๋อสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเนาะ
คือสิคุ้นหน้าอยู่เนาะสองสองเสี่ยวพอวัน เพิ่นก็เข้าคลิปน้ำดูอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มาเล่นมาเที่ยวนํกันเลยข้าเป็ดฮับเพิ่นพี่น้องเลย เห็ดสองพา ทางพานี่ก็ที่ พาผู้หญิงพานี่เนาะเฮาเนาะ ไปเอาไปกระติบเข่าในในตู้นะ ท้องเอากระติบเข่า มาไปท้องไป
ว่ากระเทยก็บอกกระเทยก็ดูว่า
ไปเอากระติบเข่ามาไป
ว่าแล้วกระเทยก็ตามใจกูตึกอะ
บอกยังก่อนจะบอกคือก่อน
เอาลุยเลยวงเนี่ย เห็ดสองวงพี่น้องทุกคน
มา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 
สบายสบายเนาะ
ไปเลยฝากตองกูอนุญาตให้กินกินเด้อ อย่าห่วย ว่ามือได้จะหน่อยนี่
นะ
เฮ้ยจำเนี่ย
รอจะปะกูไปมัน
เอา เอาอีแขกมันมันยัง
มันแข็งกูจะใช้กินเจ้า มันแข็งเพราะกูเอากูเอา
เอาอยู่
เอาเลือดน้ำน้ำน้อย
เอา
เลือดร้ายบอกเอาเลือดร้ายเอาน้ำน้อย
แล้ว
บ่ใช่ว่ามันกาบมันมันไม่น้ำร้ายเดี๋ยวมันกาบแล้ว
เอาเข่า มันไง โอ้เบิ่งเข่าก็มาเพิ่ม
กินเด้อเจ้าเด้อ
โอ้น้ำต้มมันพิลึกเลยวะ
ครับ
ทางนี้
ใช้ยาหัวมันเนี่ยบอกว่าเนี่ยกินแล้วมันเมื่อเด้อ
มาเอากันมา เอากันแน่นี่
เอาหัวมันเนี่ยเอา
กินแล้วฝ่ามือรับไป
ตีนนี่กูบ่ให้ตีน
นั่งรถนั่งรถ
ขังไว้
ค้างไว้เลย มือนี่ก็จะไปถ่ายคลิปได้เป็ดหนึ่งไก่ เออ
มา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 
น้องก็หมักค่ะเดี๋ยวเรากันเนาะ
โอ้
โอ้มีผักกระเดาอีกว่ะมีมะเขืออีกโอ้
อืม ผักกระเดาผักกระเดา
เออลงเออลง TikTok เนาะ
อืมมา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 
แนวอื่นบ่ลง
ลง TikTok ลงเลย
ติ๊กต็อกเป็นทางติ๊กต็อก
เขาให้คนลอยเรียนผมก็ยักไปเอาผมก็เอาอยู่ซ้ายเอาอยู่ซ้าย
โอ้ป่าเจ้าคักแล้วป่าจ้ะ
ศูนย์มัน มันส่งมาบอก
เอาข่าวไหม
กี่โอ้ยคนหลาย
ไหนเนาะ
โอ้
บล็อกเบิดหัวก็ได้
เพิ่มเพิ่ม
อันเกิมเพิ่นว่า
กินแล้ว
มาเบิ่งเอานี่มาเบิ่งเอา
เออปุ๊บแล้วเฮ้ย กินเดียวกินเดียวนี้จักมาตัดแรงกันกินอีก
เอาเศร้าเขาเลย
มันถ้ามีถั่วดินนั่นงามนะหาสีหนาเดือดแปลงเนาะ มันมีถั่วเลย
กบด้วยพี่ แค่นี้กบ กับปลากระติ้งตีบอกแล้วมึง
เมื่อไรอยู่เฮือนอยู่ซ่านนะอยู่เฮือนขายเครื่องออนไลน์
ทำมาทำหรอวะ
กระป๋องหันเหยียบเหยียบมันจะไรน้ำหนักมันจะหนักดิเหยียบเหยียบเหยียบมันแปะๆอืม
นั่นมา
นี่เลย เดี๋ยวมาเด้อ เอาไก่ละไป กูย่อบ่ติงเลยโอเคละ
ก็บอกเหยียบ เหยียบแน่ๆนะ
แม่ สนับสนุนเรื่องขับแล้วจัง
ล้างมือ
กินเบิดไป มากูไม่ยัง มาวันนี้ไปนอนแล้วกูรู้ว่ากูบอก ของหิวของ
มันก็อยู่ว่ากินเอาไปไหน
เอากินของมา เอาพันอ่ะนี่ พันละพันละยังวะ ดีอาร์แล้วบ่กินมาแต่แปลก
ฮ้อนเนาะ เอาจอกน้ำปลาในนี่ไปใส่เลย
อืม
เฮ้ย
อืม อ่า
เฮ้ย
ฮะ เออเดี๋ยวไปเอาจักกินดอก
อ่ะกินแม่ข้าวเนี่ยกินแม่
มันกล้ามเลยบ่ล่ะ
ของไผ่จอกน้ำไผ่นี่ของ
จอกน้ำ
ของแม่น้อย
แม่น้อยวะ
แม่นดิ
อ่ามันใส่ร้ายแต่เรื่อง
อ้าวบ่มีผักเนาะ
บ่มีแล้วมันบ่ต้องทำงาน
อ่ะกินแม่ข้าวเนี่ยกินแม่
เออนี่ดิ
ตายเลย
มันตัวเอาบ่
กินบ่มาบ่ เอากินบ่มาบ่
มันบ่เคยมาหรอกมัน
ไว้หวานใจที่แบบ
ใช้มักเพชรดิบเอาไปหาตั้งไป บ่มี มีจักมันคือมาแต่เฮือนเลยเนาะ
ยังบ่ได้ไปซื้อ
ซื้อถุงห้าพันบักหลายๆเนาะ
อืม
มักเพชรห้าก็ได้ใบทอง
อืมสองคนไปแล้วก็บ่ได้หรอก คือยาก
อืม
ตอนถือ
ผี นาก็มากินกูจะบอก
นี่คือเข้าไปคำคำเนี่ยบ่เมื่อได้การพูดถือการการบอกอยู่น่ะอืมบ่กล้าเมื่อไปส่ง
มาเราค่อยไปส่งมึง มึงว่าช่องครับไปส่งกันอีกสองคน
มันครับตรงรถขึ้นเนี่ย อ่า นี่ก็ยาก ตอนนอนเมียพาเมียเขาไปถึงเนี่ยป่า
แม่น้อยก็ขายกระป๋องเด้อพี่น้องเวียดมาพอดี ขายกระป๋อง
ขายแล้วขายแล้วห้าโลครึ่ง
แม่นหาโลครึ่งพี่น้อยขายรอยติดซิงเองเด้อพี่น้องซิง ซิงเฮาเอง
ลุกจะได้คนเฮามันจะไปโลกกันได้เนี่ยได้ไหน นะ โอ้ยขาดอีกนิดนึงจะจะมาเว้าเวอร์เฮ้ยห่าน แห้งเว้าเวอร์ขนาดนี้อันนี้เออเอออันนี้อันอะไรสามโลนั่น เอาคุณพ่อเนี่ย อันนี้ห้าโลไปเห็นบ่ห้าโลหกคุณห่าน
เฮ้ย เจ้าเว้า
ก็เก้าเก้าก็เป็นหกละวะนี่เด้นี่เด้มันกับพอเก้าได้ห้าโลหกเอาเอาเท่าไหร่ ห้าโลห้าคุณ แสนสี่สิบพันไปเอา คูณให้เจ้าแล้ว
เจ้าเก่งเด้
เก่งค่อยคูณเรียบร้อยแล้ว
คุณตัวใดอะไร
อ้าวก็ห้าสิบห้านั่น
ขายกระป๋องไว้นะ
ห้าคูณอันนี่นี่เด็กก็คูณอันนั้น นะคูณเท่าห้า
เขียนจะสามสิบ
สามสิบห้า เออสามสิบเจ็ดพันแสนสี่สิบนะ ลุด
รูดคนนี้บ่รูดเจ้าเว้า
ลุดเอง
รูดคนนี้บ่รูดเลยคนนี้
โอ้ยเฮียเตียนเฮียเตียนเฮียเฮีย
เจ้า เอาตัวทับมาดิ
โอ้ยครับมันมันเสียแล้ว มันบ่มีไอเดียเลยโอ้ย ฮ้อนได้นี่ไหน ฮ้อนแห้งเนาะ ก่อนลาเลยว่าขายได้ได้เซ็น
ขายได้แสนปลายได้อพี่น้องคลิปนี้น้องทองก็สิขอลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งฝากช่อง แม่น้อยแฟมิลี่นะจ้าบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันเด้อพี่น้อง